จ้า มื้อนี้แม่อ้วนสิพามาตำบักขามเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล้างเรียบร้อย ตำบักขามน้อย เอาบักพริกใส่จ้ะ ตำ จ้า บัดนี้เฮาก็สิเอาบักขามลงไปจ้ะพี่น้อง ตำบักขามให้ละเอียดจ้า จ้า หลังจากเฮาตำละเอียดแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำลายไหล ตำสู่พ่อช่างนนท์กิน <laughs> ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลา อันนี้ก็สิแม่นปลาร้านัวนะจ้ะ ปลาร้านัว จะใส่ลงไป ที่เด็ดคือตอนปลาร้า โอ้ย น้ำลายไหล ใส่น้ำตาลบ่พ่อช่าง
ใส่
เอามา คันสิใส่น่ะ
ใส่อีกหน่อย
เออ ใส่หั่นละ แป้งนัว ตำสู่พ่อช่างนนท์กินมื้อนี้ มื้อวานนี่ก็กินเป็นหน่วยเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จ้ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะจ้า อันนี้เฮาก็สิตำจ้ะ ถ้ามันมีปู อันกะปูน้อยใส่เด้อพี่น้องเด้อ ตำมะขามใส่ปูน้อยแซ่บคัก จาง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ว่า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ไปพี่น้องไปกินนำกันบัดที่นี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มา มา มื้อนี้พามากินตำบักขามน้อยจ้ะพี่น้องเนาะ กินกับพ่อช่างนนท์ กิน ตำมาสู่กินแล้ว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ตำบักขามน้อย คันมันมีปูดองใส่ที่คักเนาะ อันปูน้อยบ้านเฮาเนี่ย
แสดงว่าแจ่วกินตั้งแต่มื้อนั้นมาเลยนี่เนาะ
กินมื้อวานนี้
แม่นบ่
เฮากินอันบักขามน้อยมื้อวานนี้ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้า
ผมว่ารสสมนี่ ปกติมันก็สมแห้งไปนั่นเด้ มาเด้อครับเด้อ
ปาดสวงว่าพี่น้องเอ้ย ใบตองอันนี้ห่อแหนมจ้า ผักยกพี่น้องเอ้ย ผักยก คุณถาดหนึ่ง อันนี้ห่อหมูนะจ้า ห่อหมูแล้วๆ ก็เลยผักยกตำมัน ตำบักขามน้อยสู่พ่อช่างนู้นกินจ้า
มา มา อย่าไปเดี๋ยวเบิ่งอยู่ไกลปานนั้น <laughs> อย่าไปเดี๋ยวเบิ่งข่อยอยู่ไกลปานนั้น มา มาร่วมวงกินตำบักขามน้อยนำกัน สิไปแนมอยู่ไกลปานนั้นมันสิแซ่บเด้อ
สวงว่าพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปเอาน้ำ ไปเอาน้ำมาสู่กิน ไปนั่งคุณเจ้า ไปเอาน้ำมาสู่กิน กินเนาะ กิน
อู้ มีตอนปลาร้าความตัวนี้ไหม มีตอนปลาร้าความ
คอยอยู่คอยกินเลือดทองเลย น้ำ อันนี้ขนมไทย ขนมไทย นี่หอดตอนปลาร้าเด้อ สุเทียเจ้าบ่กินขี้ลาด มันได้กินส้ม
โอ้ย กินก่อนมือ
เป็นไงบัดนี้ผู้ตำสู่กินแซ่บบ่
กินแนวอื่นนี่ก็แค่เลย
สุเทียสอนใส่สอนใส่ได้พี่น้อง เสียงเขาเจ้าก่อสร้าง ปรับปรุงบ้านพี่น้อง แซ่บบ่
แซ่บ
หวานตา อยู่บ่บัดนี้
เฮ้ย
บางหันง่วงนอนพี่น้องเอ้ย นั่งห่อแหนมไปมาง่วงนอน พอดีห่อแล้วอัน ชุดหนึ่งเนาะจ้ะห่อหมูเลยแล้ว วันนี้ก็สิพักยกวันนี้ก็สิห่อเนื้อจ้ะเฮ็ดสมเนื้อต่อ เอาของหวานน่ะตบท้าย
สุดยอด
ไปเผา
สุดยอดไปเผา
เอาแม่วันกับที่นั่งให้กำลังใจเนาะจ้ะกินคักแน่แล้วมื้อเนี่ย ช่วงวัดคักแล้ว สีปลาร้ากลับไปในเสียงเนาะ มีพอสั่งมนต์สั่งการก่อน คอยอยู่แล้วท้องเนาะ
หาหยัง สู้ได้ว่า หาคำ
สมัครว่าวัน สมัยตะกี้ ตำ ไปงุ้มอีกระปูหน่อยอยู่น้ำไหน้ามาแล้วก็มาแกะ ตำใส่ไปเลยโอ้ยแซ่บค่ะ มันก็เข้ากันอีกระปูหน่อยตำกระปูหน่อยใส่บักขาม แซ่บคักเลยจ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บแก่แซ่บว่ามันตำคำ เอามาเด้อจ้าบัดนี้ เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก็ได้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า กินของหวานต่อเจ็บภาษา
จักหน่อย
เอาจักหน่อย